ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา นางศรีสุดา ทิพย์สิงห์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง นายชอบกิจกนกหงษ์ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง และนายทวีแสนอุบล ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ สิบเอ็ด ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นายกฤษพงศ์อยู่เย็น อายุ ห้าสิบแปด ปี ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการวัดผลการศึกษา ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผลการพัฒนางานตามภาระงานที่ต้องรับผิดชอบ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อแหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผล ร่วมปฏิบัติการสอนกับครูสัปดาห์ละ ห้า ชั่วโมง ตรวจลงความเห็นและอนุมัติกำหนดการสอน และแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนนำไปใช้สอน สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ทุกห้องเรียนมีสื่อและเทคโนโลยีสำหรับการจัดการเรียนรู้ เช่น โปรเจคเตอร์ จอรับภาพ และโทรทัศน์สีขนาดไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า นิ้ว ครูและนักเรียนใช้สื่อและเทคโนโลยีสำหรับการจัดการเรียนรู้ และรายงานการใช้สื่อและเทคโนโลยี สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศการสอนภาคเรียนละสองครั้ง เยี่ยมชั้นเรียนภาคเรียนละสองครั้ง และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยครูจัดทำงานวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุม สี่ กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีขอบข่ายงานแต่ละกลุ่มงานชัดเจน สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬา นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันกีฬาอายุไม่เกิน สิบสอง ปีและ สิบห้า ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มอบทุนการศึกษาจากดอกผลกองทุนการศึกษาของโรงเรียนจำนวน หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกและภายใน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ สำหรับจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี เอ โอ อาร์ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ร่วมกิจกรรมกับชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูหรือ พี แอล ซี สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา จัดการอบรมปฏิบัติการครูและบุคลากรเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ สรุปผลการดำเนินงานเป็นไปตามข้อตกลง ตอนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะด้านจิตอาสา และความรับผิดชอบของครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ด้วยกระบวนการ พี เอ โอ อาร์ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สภาพการบริหารจัดการและคุณภาพการศึกษาในบริบทของโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ด้านจิตสาธารณะของนักเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า มีผลการประเมินในระดับดีและดีเยี่ยม ร้อยละ เก้าสิบจุ จุดศูนย์ศูนย์ แต่จากการประเมินด้านความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน ยังอยู่ในระดับยังไม่เป็นที่น่าพอใจ และจากการตรวจเยี่ยมห้องเรียนของผู้อำนวยการโรงเรียน สังเกตเห็นการจัดการขยะ ความสะอาด ความเป็นระเบียบในห้องเรียนยังไม่สะอาด และสวยงาม รวมทั้งทิ้งขยะบริเวณโรงเรียน เช่น สนามฟุตบอล สวนหย่อม และแปลงไม้ประดับข้างถนนภายในโรงเรียนยังไม่เป็นที่ ทิ้งขยะไม่ลงถัง อันแสดงถึงความไม่รับผิดชอบและไม่มีจิตสาธารณะของครูและนักเรียนในการจัดการขยะ ซึ่งเป็นประสิทธิภาพในด้านการบริหารจัดการของผู้บริหาร ยังต้องพัฒนาให้คงสภาพและสูงขึ้น และบรรลุตามเป้าหมายตามนโยบายและจุดเน้นต่อไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล พี เอ โอ อาร์ เป็นแนวคิดของเคมมิสและแม็กแทกการ์ด เคมมิสและแม็กแทกการ์ดกล่าวว่า วิจัยเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเรียน และทำการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผู้เรียนควบคู่กันไป กิจกรรมการเรียนการสอน การวิจัยและการพัฒนา จึงเกิดขึ้นในการปฏิบัติงานพร้อมกันในการทำงานปกติ เป็นกระบวนการที่นำมาใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะด้านจิตอาสา และความรับผิดชอบของครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง เรียกย่อๆว่า วงจรพัฒนา พี เอ โอ อาร์ วงจรพัฒนา พี เอ โอ อาร์ มีสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง การวางแผน Plan P เป็นการดำเนินการหลังจากที่วิเคราะห์และกำหนดประเด็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไข สอง การปฏิบัติตามแผนที่กำหนด Act A สาม การสังเกต Observe O เป็นการสังเกตผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหรือพัฒนา สี่ การสะท้อนผล Reflect R เป็นการสะท้อนผลหลังจากการปฏิบัติงานให้ผู้ที่มีส่วนร่วมได้วิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติงานต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ พัฒนาคุณลักษณะด้านจิตอาสา และความรับผิดชอบของครูและนักเรียน ให้มีค่าเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป สอง เชิงคุณภาพ สองจุดหนึ่ง พัฒนาคุณลักษณะด้านจิตอาสา และความรับผิดชอบของครูและนักเรียน ให้อยู่ในระดับมากขึ้นไป สองจุดสอง ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมง มีคุณลักษณะด้านจิตอาสา และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สองจุดสาม ห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมงสะอาดน่าอยู่น่าเรียน ทำให้ครูบุคลากรมีความสุขในการทำงาน และนักเรียนมีความสุขในการเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น สรุปผลการพัฒนา ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะด้านจิตอาสาและความรับผิดชอบของครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีสุขห้วยโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ด้วยกระบวนการ พี เอ โอ อาร์ สามารถสรุปผลการพัฒนาได้ดังนี้ ผลงานเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการที่กำหนดไว้ เชิงปริมาณ หนึ่ง ด้านจิตอาสา ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ย สามจุดศูนย์ห้า สอง ด้านความรับผิดชอบ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ย สามจุดหนึ่งสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง ด้านจิตอาสา ในภาพรวมระดับมาก สอง ด้านความรับผิดชอบ ในภาพรวมระดับมาก จบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน